มุมโปรดในบ้านของคุณคือมุมไหนมาแชร์กัน เรื่องไม่บ้านของคนรักบ้าน และหลายคนคงมีมุมที่ชอบหรือมุมโปรดในบ้านเหมือนกันใช่ไหมล่ะครับสำหรับทุกมุมของบ้านคือมุมที่ผมชอบเกือบทั้งหมด แต่ก็จะมีบางมุมที่เราใช้งานมันบ่อยๆอยู่เป็นประจำอย่างเช่นมุมนี้เลยก็จะเป็นมุมประจำของผมเลย เป็นทั้งที่กินข้าวและที่ทำงานแบบเบาๆ เป็นมุมที่รู้สึกสบายตามากๆ เวลาคิดอะไรไม่ออก ก็มองออกไปที่สวนข้างบ้าน ก็ทำให้เราใจชื้น และคิดงานออกครับ เพื่อนๆมีมุมแบบนี้กันไหมครับ ต้องบอกก่อนว่าการจัดบ้านหรือเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เข้ากับบ้านก็มีส่วนทำให้มุมโปรดของเรานั้นยิ่งสวยมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนะครับ มุมโปรดของผมก็จะเลือกใช้โทนสีของเฟอร์นิเจอร์ไปในทางสีน้ำตาล หรือที่เรียกว่าสไตล์มินิมอลนี่เอง ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็รู้สึกหลงรักบ้านตัวเอง จนไม่อยากจะออกไปไหนเลย อย่างมุมนี้ก็จะเป็นอีกมุมที่ผมนั้นใช้เวลากับการทำงานแบบจริงจังมากขึ้นสำหรับมุมพักผ่อนแบบเบาสมองของผมต้องยกให้มุมนี้เลยครับ เป็นมุมหน้าบ้านที่เราสามารถมองออกไปที่หน้าบ้านได้เลย หรือจะเป็นมุมที่ใช้สำหรับอ่านหนังสือก็ดีนะครับ และเพื่อนๆมีมุมโปรดมุมไหนที่ชอบกันบ้างครับ มาแชร์กันหน่อย